อันนี้คือผลลัพธ์นะคะที่ได้มาเนอะนะคะเอวหายไปประมาณนะคะ4 นิ้วอะสวัสดีค่ะนะคะ ชื่อก้อยนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมานะคะดูดไขมันเหนียงนะคะ แล้วก็หน้าท้องนะคะ เมื่อก่อนนะคะเอวนะคะ32นะคะ พี่ขาผ่านไป1 ปี 2 ปีนะคะเอวนะคะ กลายเป็น36เลยนะคะ ปัญหาของหนูก็คือนะคะ พี่ขาเหนียงหันซ้ายหันขวานะคะ ถ่ายรูปถ่ายแบบแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องมานั่งปรับรูปหน้าตัวเองนะคะ ลบเหนียงนี่ออกไปนะคะ แล้วก็กางเกงนะคะ พี่ขาติดสะโพกนะคะ ก็เลยหาวิธีนะคะ ดูรีวิวนะคะ พี่หาหลายๆนะคะคลินิกนะ มีเพื่อนแนะนำมานะคะคลินิกหมอโกวิทนะคะ ตัดสินใจนะคะเข้าไปปรึกษานะคะ พี่เขานะคะ พี่เขาแนะนำดีมากนะคะ แล้วก็ประเด็นหลักเลยหนูเป็นคนกลัวนะคะ กลัวเข็มนะคะ พี่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงที่เนี่ยนะคะ ตอนทำนะคะหลับนะคะ ตื่นอีกทีมาก็คือนะคะ LS เลยนะคะเดี๋ยวก็เลยตัดสินใจนะคะ มาทำที่นี่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ before after กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมานะคะรีวิวนะคะ การดูดไขมันเหนียงนะคะ อันนี้หนูก็ทำมาประมาณ 1 เดือนเนอะนะคะ ตอนนี้สำหรับหนูมันก็โอเคแล้วนะคะพี่เห็นไหมนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หายไปแล้วนะคะ หายไปเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ หน้าท้องหนูแน่นมากค่ะนะคะ ไม่ใช่ย้วยนะ อันนี้คือผลลัพธ์นะคะที่ได้มาเนอะนะคะสำหรับหนูวันก่อนนะหนูเอวนะคะ36นะคะ 1 เดือนตอนนี้หนูเหลือประมาณ 32 เอวหายไปประมาณนะคะ 4 นิ้วอ่ะหนูคิดว่าอันเนี้ยมันโอเคมากเลยนะคะ มันคุ้มอะค่ะ ยังไงก็นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะลอง inbox มาดูนะคะ ลองสอบถามข้อมูลเบื้องต้นดูค่ะ หรือว่ามาปรึกษาคุณหมอก็ได้ค่ะ ที่นี่เขาไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องก้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาติดตามหลังจากดูดไขมันหน้าท้องและห่วงยางไปครบ 1 เดือนถูกไหมครับจำตัวเองในอดีตได้ไหม1
ใช่ค่ะ
เดือนที่แล้ว ภาพหน้าตรงเราจะเห็นว่าห่วงยางหายไปเห็นไหมครับ ภาพต่อไปจะพีคกว่านี้ before after เห็นไหมฮะอันนี้คือไขมันล้วนๆที่มันนั้นอยู่เห็นไหมแบนราบเลย
ค่ะ
เจ็บไหมตอนดูดไขมัน
หลับ <laughs> หลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หลับใช่ไหม หลับไม่รู้เลย
โอ้ยหนูว่าพักฟื้นแค่3 วันเองค่ะ หนูก็ลุกขึ้นมาทำงานได้เลย วันแรกอะก็คือหนูก็ยังลุกขึ้นได้ แต่ว่าวันที่2ก็คือดีขึ้น วันที่3ก็คือทำงานเลย
แต่ก็ได้พักจริงๆแค่ 4-8 ชั่วโมง
ใช่ <laughs> แต่ว่าเห็นผลชัดเจนนะคะคุณหมอ ชัดเจนจริงๆค่ะอันนี้แค่เดือนเดียวเอง
พอครบ3 เดือนมันจะลดลงอีกอันนี้แค่เดือนเดียวเองเดี๋ยวมันจะลดลงไปกว่านี้อีก
ใช่ ค่ะ
หมอเชื่อว่าแฟนเพจของ Kowit Clinic กับ iNoble Clinic เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องปัญหาหน้าท้องเนี่ยเยอะแล้วหมอเห็นแล้วว่าถ้าเขาเห็นคลิปเนี้ยแล้วก็เห็นภาพน้องก้อยตอนเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้คนมีหน้าท้องคนอ้วนอีกหลายคนเลยเนาะโอเคขอบคุณน้องก้อยจริงๆเลยนะครับที่มารีวิวให้นะครับสวัสดีครับ
โอเค ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ